มีแต่ปลาแบบปลาหายากครับพี่น้องครับมีแต่ปลาหมูต้มปลาอีไทยปลาคอปลาดุกครับมีแต่ปลาหมูต้มเลยนี่ปลาตองนี่ปลาขึ้นบนเจ้าไงอยู่นี่ครับปลาดุกมาแล้วครับเด้อ นี่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับปลาดุกตัวนี้ใหญ่แห้งบางที มันดีดแห้งเด้อนั่นปากมาเขียวอุ้ยคนละโตคนละโตเด้อคนละโตเด้อคนละโตหลายโตครับตอนนี้ครับ
ตัวนั้นแน่
นี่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  มีอ่อนตัวนึงนี่พี่ลุงมาพี่นี่อยู่ตรงนี้นี่ เห็นว่านี่ต้มอ่ะ นั่นเบิกตีนดีๆเลยมันอยู่นอก อยู่อยู่เอา
น่าเช็ดลุ
เรียบร้อย
ง
<laughs> ตัวใหญ่ครับเมนูอะไรเมนูเดียวครับเมนูหลักเลยอาหารหลักเฮาครับเมนูจีจวดเฮาแต่ผักบ่ต้องห่วงครับเก็บเลาะห้วยหลายเจ้าว่า
บัวฝอยนะครับเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในโซนหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง เมื่อนี้เฮามาล้อมปอดไงนะครับเด้อครับไอ้นอนเนี่ยไปหมดเลยมีแต่ปอดเลย นะครับห้วยนี้เฮาบ่ได้มาห้วยนี่แท้ว่าเป็นเดือนเลยครับเด้อ
ไงเอานางรอปอดไงก่อน
ครับบรรยากาศมันก็แตกต่างแน่อยู่ครับคนหาปากหาหลายครับคือกัน เห็นว่ามันเลย มันเป็นมือเก่ามือสองเพิ่นแหละครับ บ่เป็นหยังครับเฮาบ่ได้หา อันยิ่งง่ายขนาดนั้นนะครับน้องพี่น้องเนาะเฮาแก่มากินข้าวปลาแต่ปลาหลายปลาหน่อยก็เอาครับบ่เป็นหยังมื้อนี้ มาเล่ารุ่นมาครับว่าเฮาสิได้พอปลางามๆพอปลาตัวใหญ่บ่ครับถ้าเฮามาห้วยนี่เฮาต้องพอปลาตัวใหญ่ตลอดถ้าเบิ่งมันสิแม่นบ่
ปะจนปะจน
มันเป็นปลาจนเหรอตัวนี้เดี๋ยวโอนสู้ให้ผู้ลุงเตรียมจับ
ปะจนปะจน เอา
นี่ครับเดี๋ยวนี่หางมาครับนี่คือหางปลาครับนี่หัวนี่พี่หัวนี่มึงหมุนนี่ มันดีดแห้งเด้อนั่นปากมาเกี่ยวอุ้ย
โอ้ ยยังว่ามัน
เอ็มลุง โม ต้องมือสู้ด้วยกันครับ
ยังว่าปีนเลยยังว่า
เมื่อกี้เป็นปลาจนครับ
ปีนก่อนเดียวพอเลยเนาะ
ได้หรือบ่ บ่ ลุงจับปลาสูใหญ่ต้องถ่ายครับเมื่อกี้จับได้แล้วแต่หลุดมือไปเอื้อน โอ้ครับท่านเดี๋ยวประเดิมกับสร้างเลยครับตอนนี้
ก็สั่งอยู่ใส่หน่อย
<laughs> หวาดเสียวเลย
ว่าเดียว
ท่านเดี๋ยวประเดิมกับสร้างจ่อย นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับอาจารย์ไหนครับมันล้มมาอีกรอบสองครับนี่ โอ้โหใส่กลางๆ
บ่บุกบ่หนี
ปลากระสูบนี่แหละครับอติมันหลุดไปว่าหัน
ก้อยไปส่วนกินมันก็สิแซ่บบ่
โอ้โหกระสูบครับต้นแรก
ไว้ข้างนอกประสูต่อ
อ้าว อย่าเต้นออกได้
คนมวนมันมวน
เสียดายเมื่อกี้บ่ได้สองโต้พร้อมกันเสียดายเมื่อกี้ บ่ได้สองโต้พร้อมกันครับ <laughs> เดี๋ยวดูไปเรื่อยครับ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนไปนึงเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน นี่ครับปลาคอแหละตัวนี้ค่อยๆเบิ่ง ผ่านไป2-3คนแล้วเด้ เรียบร้อย ผ่านไป2-3คนแล้วเด้แต่แล้วครับตัวนี้ครับโอ้ ประคอได้ก่อนครับมันเอาหยากแน่ บอกว่าเกิดอีหยังขึ้นเลยครับพี่น้องครับเบิ่งด่างจนมาถึงแหแล้วเด้ครับ ด่างมาจนถึงแหพื้นนี้แล้ว บ่ทันได้ป้ายังเลย โอ้โหมันเป็นแนวใดครับถ้าได้แหบ่มีนี่บ่ฮู้สิว่างได้เลยครับ เพราะมันเป็นอันสุดท้ายแล้ว สำหรับวันที่หนึ่งของเฮานะครับเด้อ เอาละครับตอนนี้เพิ่นกำลังสิเอาด่างไปใส่แล้วก็สิปิดแหลง
งมก่อน ก็จะดีเป็นยัง
แต่ตัวใหญ่บ่ทันมีตีแหเลยเด้อครับเด้อเงียบเลยครับ บุงว่านอนดีจังไดบ่ฮู้กัน
เอาไปใส่
สลิดดีซะ
มาสลิด
นั่น งงมาอยู่นี่แหละ
มันมีของอยู่ ก็จะมีของอยู่ต้นบ้านบ่
มันยากครับบ่ทันเห็น ตอนนี้เห็นเป็นพวกปลาอีไทยปลาขาวเด้อครับเด้อที่มันซุนๆคนอยู่ครับแต่พวกปลาคอกับบ่ทันเห็น
ก็คออยู่เห็นแล้วต้นเหยียบ
อ๋อ โอ้ลุงยาวเห็นปลาคอบ่ทันเห็น
อยู่ตู้ใหญ่เติบอยู่ท่อแขน เล็กหน่อยนี่ละ
เหลืออยู่2ก้อนครับตอนนี้ก็สิได้ลุ้นแล้ว
ได้ใหญ่ๆแน่กับหอยเสลีละพี่น้อง
ในใหญ่กับบ่หอยนะครับเด้อใหญ่ๆแน่
ต้องเบิ่งละบัดนี้
อันนั้นสิแล้วเที่ยง ตอนนี้เพิ่นเริ่มเข้าแหแล้วครับเด้อแต่แหบ่ทันได้ปิด
บ่ชุ่มจะได้เนาะคน
ฮะโอเคลุยเลยเด้อ คันเลย มาครับมาพี่น้องครับมาลุ้นกันครับว่าสิเป็นจังได บอกว่าคนมัดโอตป้าสุด น่ะลุงไก่เอาปลาต้องขึ้นครับ ดังเย็บเนี่ยหาปลาต้องหินเร็วแท้ นะหาปลาต้องหินเร็วแท้ต้องงามๆนะครับเด้อปลาต้องหวยนี่ครับ แต่ไปไทยกับต้องงามเหมือนกันหวยสำหรับหวยนี่
พอใหญ่เด้
นั่นแหละมาลุ้นว่าคอตัวสีใหญ่ซ้ำใดนะครับเด้อลูกกันยาว่าต้องใหญ่กว่าเมื่อกี้
ยางกลางมาเลย
หลายคนละขางก็ได้ครับ
พี่ป้าพี่แล้วอ้นละพี่ไพ่อูว่าพี่ละ
ใส่ มาสิลานให้ท่านพี่
เฮ้ยพี่ เฮ้ย
ปลาคอแนวเมืองตอนนี้เห็นมีอยู่2-3ตัวอยู่ครับที่มันโดดสู่ว่ามันต่างใส่นี่ อุ้ยปลาดุกป่ะ อุ้ยอีหยังวะ เหมือนปลาดุกเลยนี่ปลาดุกยำนี่มึงแถวนี้แหละลำหากันมั้ย
มันไพ่มาพี่กู ไพ่มาพี่เนี่ย
สู้มา น่ะมาแล้วปลาดุกยังวะ มันนิ่มๆยังวะ
พอใหญ่
เดี๋ยวปะ
พออ้นเนาะ
นี่ลูกไก่เหมือนสู้อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับปลาดุก
มันไพ่อูว่านี่ไง
แต่สู้ได้มั้ย น่ะลูกยากว่าปลาดุก
ปลาดุกตัวนึงไหน
แสดงว่าปลาดุก2นะครับตอนนี้
พี่มาหอดเลย
รุดแล้ว
ยังยกก็เคย
ป้าข่อยไหม
นั่นละมาตั้มมือ
ไปหาเจ้า
ยังมากำจับ
บ่ข่อยเสียของข่อย
ได้หรือเปล่า พอได้แล้วปะ
ประคอกำหำอย่างไม่ได้ดิ ปลาไทยใหญ่อยู่
ไปไทย
ปลาไทยปลาไทยใหญ่ครับ
เอาปลาไทยหลุดมือไปองหัน
แน่พอได้ป่ะตอนนี้
บ่
พอได้ไปยังบอกเด้อแต่ตั้งลูกกันยาเป็นปลาอีไทยครับเพิ่นว่า
เดี๋ยวปลาดุกตัวนี้เลย
นั่นละผมดูก็อยู่นี่
เรื่องเพิ่นก็เมียนปลาดุกอยู่
ปลาไทยใหญ่นะครับเด้ออู้
นี่ไอ้น้องครับปลาไทยมีตัวใหญ่ครับไอ้น้องสำหรับหวยนี้นะครับเด้อ นี่ปลาต้องก็มา ปลาด เดี๋ยวเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นขันปลาดุกนี่
ไปใส่วะแต่ว่าจะพอ
เฮ้ยนี่อีไทยทางหลังอ้นนี่
ไทยตัวใหญ่
ไปทางหลังไปทางหลังแล้วไปทางหลังฮะ
นี่ปลาดุก
โอ้มาใหญ่หน่อยแน่สอง
ของเจ้าปลาดุกคือกัน
อีไทยเมื่อกี้ยกก้างแหนั่น ปลาดุกครับตอนนี้ไหลมา
ปลาไทยหลุดมือไป
แต่บ่ใหญ่ดอกตัว
อยู่ในแหแต่ว่าแห่ง
ตอนนี้ <laughs> อีเรื่องเงี้ยครับลอยมาเต็มเลยครับ
ปลาไทย
ต้องครับ คอยจับไปเรื่อยๆสะสมไปพี่น้องเอ้ย
มีพอได้จับอยู่ครับ ตอนนี้เนี่ยบ่เห็นคนเลยนะครับเด้อ มันลมมันพัดมาครับ
กูจับก็พอต้นไปก่อน
เริ่มเห็นกันแล้ว เอาออกเลย คนสิหายเหรอไม่สิหายแหบ่พอเด้แหแห่งพื้นนี้หน่อย เอา ไปยังบ่ ปาดเบิ่งปลาตองเพิ่น
ปิดไว้ดิ ปลาไทย
บ่ปลาไทยบ่ทันเหงา
ปลาไทยกำแล้วว่าหันมันแห่ง
ปลาไทยบ่ทันเหงาง่ายดอก
ไหลมาหาเผาแหด้น
อ้าวครับอุตส่าห์บ่มีในก่อนนะครับเด้อกับพ่อได้จับอยู่เด้อล่ะ
ไอ้ปลาคอใหญ่ตัว
มันบ่กล้าดูอยู่หันมา
โอ้ปลาคออุ๊ยนี่พี่ลุงมาพี่นี่อยู่ตรงนี้นี่
นี่วะ
เห็นว่านี่ต้มอ่ะ
พี่
นั่นเบิ่งตีนดีๆเลยมันอยู่นอก
พี่ แล่นมาพี่เหรอโอ้โหพี่ไข่
โอ้มันตัวใหญ่ปะนี่บ่
ตัวใหญ่เติบอยู่
ใหญ่เด้
โอ้โห
ไข่ โอ้โหพี่
อยู่ในขี้ต้มเด้
ขี้ต้ม
ลึกๆเลย
ปืด
เบิ่งตีนเลยรุ่นนี้ต้องเบิ่งตีน
อุ้ย
เป็นปลาคอใหญ่ครับเด้อ
ใหญ่อยู่ใหญ่เติบอยู่ดอก
ปลาไทยก็อยู่กลางแหบางทีก็ลุ
นั่นๆๆเอาแล้ว อยู่บ่อยู่เอา
นาน
เรียบร้อย ตัวใหญ่ครับ
ยกเงือก
มันตัวเดียวกันหมดแน่มึงได้
แมน
ครับเอาให้อยู่
แล้วมือนึงล็อกไปหางเด้อพุ่นลุงเด้อ เอาตีนเอาขึ้นมาเอาตีนเหน็บตั้งไว้
เอาให้อยู่
มาครับปลาคอใหญ่ตัวแรก นั่น
ยังเอาตัวนี้ละ
ตกสำนึงครับ
ซ้ำนี่ก็ตัวใหญ่ตัว
นี่แหละตัวนี้แหละอติอยู่อย่าเมาครับเดี๋ยวเอามือหอยนะ เดี๋ยว ใส่เห็นอุ่นนั่น โอ้ครับพี่น้องครับต้นนี้ปลาคอใหญ่เขากระสร้างไปแล้ว
เห็นนั่นแหละว่าตัวใหญ่ตัวนี้ละ
ตัวนี้สนิทบ่ โอ้นะครับตัวนาโซ่สำนี่
บดีกัน
ยังพอ อีไทยครับ
นะไทยกับตัวงามๆเด้อ
อีไทยจะหายากเนี่ยนะครับเด้อหายากซ้ำปลาคอเลยล่ะอีไทยนั่นมันเป็นปลาหมูต้มครับ
โอ้ยปอดนี่หายาก
เดี๋ยวจะแลนแล้วผ่านอุ้ย พี่ไปอีก
ปลาคอวะอ้าวอีกแล้วครับมันได้รุ่นอีกแล้ว
ไปหาพ่อที่
นี่มีไปไทยปืนไปพี่
เหยียบคูรูเลย ตัวหลุดตัวนั้น
นี่ มีอ่อนตัวนึงนี่
ตัวใหญ่เติบดิไห้
เดี๋ยวพ่อ คนละโตคนละโตเด้อคนละโตเด้อคนละโตหลายโตครับตอนนี้ครับ นี่
ไห้
พี่ใส่วะ นี่ต้มพี่
ต้มไห้ไห้ไห้
โอ้โหเด็กนี่ซุ่นๆซื่อเด้อ
อุ้ย
ขี้ต้มมันโลมแห้งยังไง
ปืนหุ่นเหรอไปเหรออุดไปเหรอ
ครับลงไกลเลยป้าต้องครับเป็นหยอกป้าหน่อยเพิ่นบ่ได้หยอกว่าไงนะเขา
ต้องเห็นบ่นี่
เห็นดิจับได้มือจับ
ปลาคอตัวนี้ที่เหลือแน่ๆครับเป็น2 ตัวครับ
ข้ามืออยู่นี่
เพราะว่าเพิ่นเอาตัวหนึ่งอ่อนเอาตัวหนึ่งอยู่มุมนี้เป็น2ตัว
ฮัลโหล
แต่เอาขึ้นมาได้ปลาตัวครับ
นี่ข้ามืออยู่สองตัวนี่ครับปลาดุกกับปลาคอนี่
ไป ร้านเนี่ย
นี่ไงเจ้ามือไปเหลือตัวนี้
มาคนละตัวเดียวนี่ปลาคอปลา
น่ะ
เกี่ยวกูอยู่
โอ้ยโอ้ยพี่
พออยากจะสร้างมันตัวจะไปเห็นสิจมน้ำ
อยู่กลางแหสร้างมัน
พวกนี้จะไปแล้วนี่
เฮ็ดจะได้นี่
มาไงมาไง
ก็นี่ก็บ่ใหญ่กันแต่ปลาดุกเขาหัวไป
บ่ใหญ่ดอกแต่ว่ามันหักว่ามัน
คุณลุงมาเตี้ย
อยู่ปลาดุกตัวมาปลาคอดิไว้จัด
มาแบ่งกันเพิ่นนะ
นี่ไฟเอาป้ายแล้ว
นี่อดจับปลาคอยเพิ่นแล้ว
นี่ตัวจับปลาคอตัวนี้เจ้าจับปลาคอตัวนี้ก็จะคอยสิจับปลาดุกคอยสิได้บ้าสิได้ปลาดุกคอยสิได้ขนาด
อ๋อ ปล่อยปล่อย
แต่บอกเวลากันลงเอาปลาคอครับตัวนี้
คอยสร้างมันหายาก
ตีเหนือ
ไม่สมพ่อเพิ่นไปอยู่ในก้อนเด้อมันมีแต่ปลาอันนี่
ที่เห็นได้ข่อย
มีแต่ปลาต้องปลาคอ นี่ครับ
น่าตัวนี้ละ
ตัวดับปืนขดๆเนาะฝากเอ้ย
เดี๋ยวเพิ่นนะ
โอ้ยปลาดุกกัดกินมันเลย
นี่บางทางปลาดุกกับปลาคอครับเพิ่นเอาคนละตัวเลยครับได้ตอนนี้
เดือนเผายำเดินมันสิออกมา ตีนเหมันสิออกมานำมือ
เอาตีนเนี่ยไปอันนี้ลุงเอาว่าเอาปลาดุก
โอ้ยตัวงามเป็นตัวปลาดุกงามเลย
ยังหัวแหลมแท้เป็นปลาจุนบ่ล่ะตัวนี้
อ๋อปลาคอ
ยังหัวแหลมแท้
เฮ้ยแหลมไปทางมันตีนอก
ปลาคอ
โอ้ยปลาคอ
แต่หลายตัวอยู่ได้ปลาดุกตัวเรื่องไปเสียตัวของ
แน่นอน
พอเยอะปุ๊บหลายตัวอยู่นะ
บ่ ขอหน่อยวะ เวลาโดนสุดปลาขอหน่อยท่านพี่
อันนี้คือตัวใหญ่ว่างหัน
บ่ตัวนี้กูนี่อยู่
โน่
งานเพื่อน
อุ้ยบ่ค่อย
เล่นปลาตองนี่เนาะ หากินแต่ปลาตองเนาะแต่มือเนาะปลาตองสิบาทมือ
หวยหากินแต่ปลาต้อง ลุงบ่ค่อยเอาไหลวะนี่
โคตร
เดี๋ยวเอาขึ้นไปสูงๆ
ตัวใหญ่
เดี๋ยวเอาขึ้นไปสูงๆบ่ค่อย
เลยเงินมันเหยียบ
ปลาคอ
แนวมันสิแล้วปลาคอหาเบิ่งส่วนนั้นตัวใหญ่ๆอยู่
เลย
นี่ปลาคอตัวซ้ำตัวนึงนี่ละที่เหยียบลัดหางไปบางหัน
มันเหยียบสูงไหม มันเหยียบสูงสูงไหม
มีแต่ปลาแบบปลาหายากครับพี่น้องครับมีแต่ปลาหมูต้ม
หายากอยู่ ต้มมันกะโลมแน่
ปลาอีไทยปลาคอปลาดุกครับมีแต่ปลาหมูต้มเลยนี่ปลาต้องนี่ปลาขึ้นบนเจ้าไงอยู่
ไปได้ปุ่น
นั่น
ลุกเงียง
ปลาดุกวะ
ลุกครับ
หนูใหญ่แต่ปลาดุกครับ
ชอบแต่ปลาดุกนี่แหละแต่ของบ่มักก็เป็นปลาคอนี่
สาวแต่ปลาดุกนี่ละ ยังพอ
ปลาสลิดแต่ว่าบางหันเตงยังปลาดุกเด่น
ว้าแม่เอ้ย
เฮ้ย ตียัง
บ่จะมาเตะมันเพิ่งออกอยู่ในของข่อย
ยายมันอายแฮงไอ้เด้อ
เตงยังปลาดุก
ครับตอนนี้เหลือเห็นปลาดุกแล้วครับ
หุบมันไม่ได้เด้อเงินปลาดุกนั่น
โดนแล้วโดนเงียงปลาดุกไปหน่อยนึงแล้วบางหัน
โอ้ยปลาดุกงามโพดเด้อ
สำได
เจ้าของ
นี่ครับโอ
เอ
มักปลาดุก
้ยเหลืองอุยหุยปันท่าขี้มินเนาะพ่อ
้ย
มันอยู่ไหน
ดู
บ่หามาไกลปลาดุกเนาะสิไหลแต่ปลาต้องเนาะทางพุ่น
อ้วนเป็นอ้วนเลย
ลุงไก่จอบว่าแต่ผู้เดียวต้องถ่าย
เนาะปลาต้องเนาะ
หอยสลี
อู้ตายปลาคอต้นไปใส่บาลีกันนี่
อยู่นี่ล่ะเด้อ
อยู่นี่ละว่าหันเหยียบ
นี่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 
และ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกตีกับปลาดุกเตะเตะเตะเงียงมันบางหัน
นะโอ้
โอ้ยพึ่งเงียงเนาะ
เออ
อันตอนนี้ได้แล้วครับเด้อ สองคนครับได้ปลาทั้งสองเลย
แน่
ยังผู้ลุง
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง
กลางแห ยิงกว่าแต่ไรป้าดีแต่คุณ
ดุกไง
เห็นคุ้มๆอยู่
ดุกงาม
มันนี่โลมโพดไหนไง
ยังว่า สู้ถือเงียงมัน
แม่ยังพอเอ้ายังขึ้นมุนลงไปเลย แต่ว่าปลาสลิดก็จึงดึงหมด หมดปลาดุกบ่เพิ่นเอาไปจับปลาสลิดบางหัน โอ้โห ให้ครับปลาดุกพออยู่เลย
นี่จะเป็นปลาสลิด
ปลาดุกอยู่ในพอลุง
บอกเขาไปไกลดอกกันมีปลาดุกถอยมาก่อน
เอาปลาสลิดนี่บ่
คันว่าถึงตากเงียงว้าว
ไปเหยียบถึง
คันถึงตากเงียง
เอาแล้วเดี๋ยวนี่เอาอีกแล้วตัวนึงนี่
อุ้ย ตัวนี้ไปอย่างปลาดุกอีกมั้ง
มองนี่ดิ้นลมนะครับเด้อป้าอยู่ตัวนี้ละ
อยู่ที่หัน
โอ้ยเหลียงอุยหุย
เอ้ยมันมีกี่เดือนสิเบ็ดได้เสียวเลย
เดี๋ยวเบ็ดมาใส่แม่นอยู่
ผมมีกี่เดือนสิเบ็ดเดียวหัว
ตึงเลยทีนี้
มันปลาดุกหลายสำเนียงยังวะ เวลาหมูป้าอย่างนะครับเด้อเดี๋ยวเพิ่นลงไป
มาดูคือกัน
โอ้ยว่าแต่ปลาดุก
น่ะปลาคออีกแล้วเอ้าสับนี้มันก็ดีพูดหรอ
ปลาคออีกแล้วปลาคอน้อย สะสมมาไปเรื่อยครับปลาคอใส่หน่อย2
สะสม
นิ้วครับ
โอ้ปลาคอตัวนั้นคือบ่จังซี่
ใหญ่อยู่ใหญ่กว่านี้
เหยียบกูรูได้เด้มันเป็นสูงอยู่แหม
ถ่ายแหมาหยอกกันเด้อถ่ายแห
บ่ดอก
เอาอยากหยอกบ้างเนี่ยมีบ่
ไอ้แม่กับคุณหนึ่งตัว
ยังว่าแล้วไปยังมันคือจะบ่พอในก้อนยังวะมันมีแต่ป้าบุหรี่ก้อนเนาะ
เขาโป่งเลย
มีแต่ป้าบุหรี่ในก้อน
เอ้ยมันเขาก็ลงไปเลยอีกละ
กันกระสังหน่อยผู้ลุงกันยาแตกมือนี่
ไอ้
วานเดียวกันกระสังหน่อยผู้ลุงกันยาก็แตกตีเบิ่งที
นี่มันสูนอยู่บ่นี่เรียนคูรูคูรูอยู่แหมจังได๋ตีนก็ดีอยู่ได้น้ำตีนอยู่
ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเบ้าแล้วครับที่เหลือก็เพิ่นนั่น
ถึงหมดเลย
หมุนลงอีกละ หมุนลงหินตับจะ ลุงปลา
เรียนมันนี่
ตองมาลุงนี่ตีเรานี่ปลาตอง
ต้องใส่
นี่ปลาตองนี่ตีเราเนี่ยเยอะแล้วนี่
ตีนแหก็ดีอยู่บ่
แหมมันมุดไอ้อุ้มขึ้นมุดแห้งๆกว่าเก่าอีกละนี่อยู่นี่อยู่นี่ตีรถ
โอ้ยเปิดตีนนี่
อ่อนเหยียดถือปลาตองนะครับเด้อลุงไก่เอาครับนี่ขี้ต้มเด้อ
แกนอยู่บ่ ยังจะบ่พอ
ปลาสลิด
โอ้อีไทย
โอ้ยไปถึงใกล้จะปลาไทย
นาทีกำลังได้
คือมันยำเดี๋ยวนี้ยังปลาไทยทั้งนั้น
ตัวใหญ่ทีนี่
แม่ยำเดี๋ยวเจ้าเนาะ
ปลาตองก็อยู่นี่มันยังมันเอากัน
นี่ขนาดปลาต้องหมอเหยียบแท้ๆยังหาบ่เห็นอยู่นี่
มันยังเหยียบให้นี่เอา มันยังได้เหยียบให้เพิ่นนี่
อยู่นี่
แป้อยู่หันละ
จักมันเหยียบถึงปลาต้องหรือบ่
ปลาตอง เอาขึ้นแล้วบ่
บ่เห็น
นี่เรียบร้อยเลยโอ้ได้เหยียบหัวให้อย่างนี้มันใต้เอาละ
มันจะไปใส่
มันใต้แล้วอ้นให้เหยียบให้มองได้บ้างครับ
นี่ล่ะนะเฮานี่ล่ะเฮายำอยู่นี่
พ่ออยู่ไปทั้งพ่ออยู่ทั้งผู้ด้วย
แน่เอาอีกแล้วนี่ ไปยัง
ไปหยังวะ
ปลาเต่า
โอ้เดี๋ยวบอกไปเบิ่งเนี่ย
เต่าเลยนะเว้ย
ว่าเบิ่งเลขเนี่ย
มันหลายเที่ยแล้วก็เลยเอามันออก
บ่เอาไป
ไป
พนุไก่ไหนอ่ะพนุมุดแล้วบ่นี่
ไปเว้ย
ไปเลยบ่
รัดรัดรัดเถิงนี่
บ่ถึง อ้นมาถึงอ้น
กูรู้อยู่นี่
บ่ถึงอ้น
นี่
เจ้าดิล่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะจับเป้าอยู่มือหนึ่ง
ป้าอย่าง
อุ้ยนี่ปลาดุกที่นี่
จับ
ก็คอตัวนั้นเสียเลยว่ะ
อุ้ยลุงมาเอาปลาดุกเอาเนี่ย
ป้าอยู่มือหนึ่งอยู่
ปลาดุกมันนี่ลูกไก่ก็เอาด้วยครับเด้อพอเวลาก็ลงครับ
มันโลมอยู่บนนี้เฉพาะมันซุ่ม
มันอยู่ซื่อๆเด้อมันอยู่ซื่อๆ อยู่ในขังระหว่างตีนโดดมันอยู่ซื่อๆเลยอ่อนประกาศจกมันอันนี้แหละแล้วก็ประมาณข้างกลางเลยนั่นแหละแถวนั้นแหละ
เดี๋ยว
เห็นป่ะมันนิ่มๆอยู่ดอกโจกขี้ต้มมันนิ่มๆอยู่มันตีดอกก็ได้
ต้นนอก
ที่ดอกเอาดอกเขา
อย่ามันทางตีนโดด มันนี่ต้มเลย
พูดอยู่เล็กๆผุน
นี่ต้มเลยยังวะ
ไปได้อีกละ
นี่ต้มเลยยังวะ
ไม่ได้หาหกตู้หรอกปลาดุก
หลายเติบเลย
มักได้ปลาดุกนี่ให้ปลาคอทีเดียวเลย
<laughs> เยี่ยงพ่อ
ป้าตี
ป้าตี
ป้ายัง ปลาดุกใหญ่
พอหันนี่อยู่นี่กูว่าปลาดุกกันเลย
ปลาต้องตัวนั้นได้แล้วปะ
พอมันสู้มันแลนเข้าไปหัน
พอรัดแล้วสักวันนั้น
ปลาดุกบ่ มา
นะครับนะครับ บ่ทัน
เฮ้ยปลาคอ
<laughs> มันจะปลาดุก
ปลาคอตัวโททานไปสาย
มันปลาดุกปลาดุก
คิดว่า ถึงขี้ดินแก่นเป็นจังหวะเลย
นี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
นี่ปลาดุกตัวนี้แล้วนี่ตัวนี้แหละ
หลายยันไป
ลูกกระยากับปลาคอนะครับเด้อน่ะลงอีกแล้ว
มันเอาดิ
มันเขียนมันเฮียไปทำมันยำมันเขียนดิ
ผมเวลาลงครับเด้อท่านพี่ครับ
นี่ลูกได้ปลาคอครับ
นี่ปลาคอครับ
งามๆคือกันเด้อครับเด้อ
อ่ะตั้งเบิ้งท่านพี่เป็นไปยังน่ะมูดอีกละ
หามองออก
หามองออก
ว่าพาอะไรป้าหวยดิเว้ยเอาไปได้ปลาอะไรได้หรองเลย เดี๋ยว
นี่พอดีมันโปเปียดโปเปียดอยู่
บางทีมาได้แต่ปลาแนวนี้เนาะ ท่านนี่บูหูครับเขาเดาทางมาถือด้วยครับเด้อบ่ได้มาโดนครับบูหูปลูกปลาอีไทยไปอยู่หม่องใด
เห็นปลากา
แล้วมุดน้ำจะว่าเบิ่งป้าเบิ่น
ไหลออกมาแต่กลางแหว
แต่ปลา
ย่างหน่อยปลาดุกเหรอ
เนอะอย่างนั้นก็ปลาดุกเลยเนี่ย
มีแห้ง
ไอ้ ซูนบ่
เดี๋ยวมันไปเหยียบแล้วเขาเหยียบเนี่ยไปเหยียบมาเงามันเงามันก็
นั่น
ไปนะข่อยนั่นล่ะข่อยเหยียบลึกลงหันอยู่
ลุงกัญญาว่าตึกตึกตึกอยู่
กลางแหได้น่ะ
ได้แล้วบ่ ไปยัง
ปลาดุกยังว่ามันอยู่หันนี่นี่
ป้าบนี้มีแต่เงียงเลยครับ
ปล่อยออกมามันอยู่กลางแห
แล้วเว้ย
มันเบิดแล้วล่ะบ่มัน
นี่ครับพี่น้องครับสาเหตุของการที่เฮาปีนแล้วบ่ได้พ่อโตครับนี่แหละมันมีแต่ป้าที่มันบ่แม่นป้าลีในก่อน มันก็เลยบ่เห็นบ่เถื่อเป็นปลาคอปลาดุกจังซี่ครับ นี่ครับปลาดุกตัวงามนะครับเด้อ มาเล่นปลาหวยมาหยอกปลาดุก ปลาเดับปลาคอง อันนี้นี่หวยนะครับเด้อยังมาพอปลาดุกอย่างเดียวสิปลาปลาในคลองเลยโอ้ มาเล่นปลาหวยว่าสิกินปลาหวยเนี่ย มาเดี๋ยวมาเบิ่งเทออกนะครับว่าสิเป็นจังไดอันนี้คือ2วันรวมกันนะครับเด้อ วันที่2บ่ค่อยทรงปานใดครับป้าส่วนมากเป็นป้าของวันแรก เบิ่งที่มันหาวแห้งครับ
โอ้ใส่กระแตงไว้ก่อนปลาดุกไปเทั้งเบิด
เดี๋ยวให้ออกมาก่อน นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
นิ่งๆไว้ลูก
มันมีแต่ป้าแบบปลาดุกสำไหนก็มันสิเป็นปลาดินครับเอาแล้วครับกระจายกระจายกันแล้ว โยโยยู มีแต่ป้าแบบดินดินสำไหน แต่ปลาคอใหญ่แต่ยุคนในกระสังใต้เบิร์ดสุโตครับ ตัวกับมันตัวใหญ่กว่ากระสังครับ มีแต่ป้าเงาป้าเงียงล้วนๆเลย อ้าวโอเคครับมี2ตัวครับเด้อ ทั้งปลาทั้งหอยครับรวมกันอยู่
ปลาดุกเดียวกันเป็นกาดอยู่เลย
แต่มาดูกันนะโหกระจายกระจายเลย <laughs> อ่ะคือประมาณนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวสีแบ่งป้าออกว่าสิได้เอาปลาอย่างเบ็ดกินที่แน่ๆบ่หอยเฮาเพียงพอเลยนะครับเด้อ เพียงพอเลยครับ ได้กินแซ่บๆเลยมื้อนี้ นี่ครับเพิ่นแบ่งกันออกครับ
เนี่ยเด้อ ของผู้ลุงไก่ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
แล้วก็ ปลาดุกอีก2ตัว
ยาตัวใหญ่ยาตัวใหญ่ตัวน้อยแล้วปลาดุกนี่
ตัวใหญ่กับตัวน้อยสลับกัน
มันก็ตัวนี้ละ เอา
นี่ครับมือผู้หนึ่งผู้หนึ่งนะครับเด้อ
เอา
ตาย
ถือไว้ก่อน
ก็ได้ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวมันเหลือก็จะให้หมอจิต
<laughs>
เอาตัวกระสัง
นี่ครับพี่น้องครับก็ได้ประมาณนี้แหละครับเด้อว่าแบ่งกันดอกครับกองหนึ่งกองหนึ่งครับนี่
บ่ใส่กระสังไว้เนี่ย
ครับป้าพี่น้องเฮาพร้อมเสิร์ฟครับนี่เมนูอะไรเมนูเดียวครับเมนูหลักเลยอาหารหลักเฮาครับเมนูจีจวดเฮาแต่ผักบ่ต้องห่วงครับเก็บเลาะห้วยหลายเจ้าว่า
ป้ากะ
บัวฝอยนะครับเด้อ บัวฝอยบัว
บัวหอยบัวแดง
บัวแดง
หรือบัวแดงนะบัวฝอย
ครับพี่น้องครับมากินของกันนะครับเด้อ
กินข้าวในกันพี่น้อง
ลงมาเลย ซีมมึงเป็นจังได
ผมมักแต่หากมันนี่แหละหากมันสั่นไปหากผักบัวนี่มันเกี่ยวง่ายเนี่ยมันอ่อน
เพราะว่ามันเกี่ยวใบกันบ่ได้
เอาแบบสากเกินไฟมัน
เออ
ไฟมันเบิดหวยเลย
ไปเบิ่งหัว
หากเงา
หากมันยาว
เอาขึ้นสั้น
เว้ย มันเกี่ยวกวดเนี่ย
เบิ่งครับเบิ่งหอยนะครับเด้อ
ครับ
น่ะ หอยมึงเดียวหอยหลายแห้งครับนี่
ว่าตั้งแต่ไรป้า
ตักลงได้แต่หอยอย่างเดียวเลยล่ะ
ว่าตั้งแต่หาปลาอยู่แล้วว่าสิต้องได้เพิ่งหอยมื้อนี้
มือนี่เบิ่งหอยแท้ละมือนี่ มือพระเจ้าตัวแล้วอยากบอกหอย
ว่าที่ต้มแน่กะเลยว่าเอาไว้ดังเรือลูกเมียอยู่เฮียนพอได้แบ่งกันไปกินแน่
บ่
เออ
ไปหัวดอกไก่
ก็เลยเอาเท่านี้ก่อน
ข่อยบ่มักต้มไปสิเผ็ดเอาไอ้บักพริกบ่อาทิตย์
เอาพี่อีกก่อนบ่เผ็ด
พี่เมืองนี่ตัวบ่
เอาทาไว้บัวพอ ดีกว่ากินขี้ดินอยู่ด้วย
เดี๋ยวเลยอยู่บนโอ้โหว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส
<laughs>
ให้ว่าแก้วพี่มือแก้วอยู่
แค่ลงกับกลางปลาสัตว์เพดานก๊อกเลย แทงเพดานปากเลย
มันเป็นน้ำเย็นๆตอนไหนเราเอาน้ำ
ต้องต้มใส่ยังไง
เจ้าขูดออกก่อนเจ้าเฮ็ด เจ้าเคาะออกคือเจ้าเนื้อสนามเลย
บ่มันก็ว่ามันอันนี้
มันจะมาจีจวด จะห้อย
ต้มนะแซ่บ ต้มน้ำมัน
แซ่บปานนี้แล้วเว้ย โอ้ยหมด
มันยังสิแซ่บ
คัน ครบพี่น้องเอ้ย
นะ
หมดคันหมดคัน
เห็นหมดบัดนี้
สะดอยเด้อสะดอยเด้อ
บรรยากาศริมห้วยครับแต่ตอนนี้น้ำมันแห้งนะครับเด้อเห็นไหมครับพูนจะเห็นปอดเขียวๆอยู่ใกล้นึง มันบ่คือเก่าแล้วครับปีนี้ฝนมันบ่มีเลย ทางศรีสะเกษครับ
บ่มีเลยผลเขาก็ตายไปแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำมันลดไปอยู่ว่าอยากไปหาปลาแต่ละเทื่อลากขาไปอยู่เด้
น้ำก็ลด
มันไกล
กินข้าวก็ไม่ยางไปบนหอดซ่าหอดบ่ไรป้าหิวเลยแล้ว
ฝนแรง
แรงแรงครับ
ทางจังหวัดอื่นเพิ่นก็บ่แรงเท่าใดดอก แต่ศรีเกษฟังข้างนี้แรงแน่
เนี่ยนี่ก็จังหวัดดินบ่เนี่ย
ทางคูขันนี่แรงแน่ทางคูขันพายุ
เบิ่งในข่าวเพิ่นตั้งอื่นเพิ่นก็ไข้แน่อยู่แล้ว เดี๋ยวแต่เฮาแรงแห้งแน่ เฮ็ดหน้าผู้ละ2 เที่ย3 เที่ยละ
บ่ไปหาห้อย
วันแล้ววันอีก
เห็นหน้าได้หลาย
ผมวานสองเที่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย
วันแล้วมันก็บ่เกิด
วานบ่เกิด
เกิดมาแล้วมันแรงมันก็ตาย
เกิดมันแล้วมันก็ตาย
วันใหม่
เบิดสิเบิดเก่าปูกันละที่นี่
มันดีเหรอล่ะพี่น้องเอ้ยมันแรงให้หากิน
มันก็ปลูกวาน เขานั้นเรา
เขาขายบ่ได้ราคา
ก็บ่มีราคา ก็สิกินก็สิเบิดแล้วล่ะผมมาไล่ป้าซุมื้อ
แซ่บๆไปเดียว
ผมจะได้ล่ากินที่ไหน
นี่มาหมัก นี่มาใบแซ่บๆนี่มาใบแซ่บๆ <laughs> น้องได้บางผักเด้อมันผักแปลกๆเด้อครับ
ตอนหอยก็เฮ็ด ไปเอาไปแกออกจากหัวเนาะ หั่นตอนใหญ่โพด
หัวมันใหญ่
บ่ได้กูเลยว่าบ่ลุงตัวหันนี่เลย
อยู่โรงพยาบาล
หัวมันใหญ่น้ำเหนอ
ไม่ได้เนาะมันก้อยอยู่นั่นเยอะเนย
หัวมันใหญ่ มันก่อยจะเป็นหัว ใหญ่จนนี่ปลาเกิงเลยพ่อเลย
ลุงจิตเล่า จำนี่ละว่าหน่อยไปได้แล้วว่ะ
หน่อยบนปลาเกิงเลยเด้มันมักรุ่นนั้นมันนะ